โย สวัสดีฮะท่านผู้ชม ผม BLUDRANO วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Wild Hearts กัน เกมนี้เป็นเกม Action Adventure จากสตูดิโอ Omega Force ที่มีชื่อเสียงมาจากการสร้างเกม Dynasty Warrior แล้วก็จะถูก publish โดย อี เอ ด้วย ก็เกมนี้จะเกี่ยวกับการต่อสู้กับพวก monster หรือการล่าสัตว์ ที่หลายๆคนก็คิดว่าเกมนี้น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Monster Hunter ชื่อที่เขาเรียกพวก monster ในเกมนี้ก็คือคิโมโน ซึ่งคุณจะต้องไปล่าและต่อสู้กับพวกคิโมโนใน map ที่กว้างใหญ่ แต่ว่าพวกคิโมโนจะเป็นพวก monster ที่มีขนาดใหญ่ เกมนี้เลยมีระบบในการสร้างสิ่งของในระหว่างการต่อสู้ที่จะช่วยคุณได้ ซึ่งสิ่งก่อสร้างพวกนี้ก็จะเรียกกันว่าคาราคุริ ซึ่งก็จะมีคาราคุริหลายแบบเลยที่คุณจะสามารถสร้างได้ที่จะช่วยคุณในการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นแบบกับดัก หรือบล็อกที่จะช่วยให้คุณปีนขึ้นที่สูง หรือคาราคุริแบบกำแพงที่จะช่วยป้องกันคุณ ถ้าใครสงสัยว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้จะเป็นยังไง คุณจะอยู่ในพื้นที่ที่มีชื่อว่าอาซูมาเป็นดินแดนที่ได้แรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วย monster ที่มีชื่อว่าคิโมโน คุณก็จะได้เล่นเป็นนักล่า monster ที่จะสามารถควบคุมอุปกรณ์คาราคุริได้ ในดินแดนของอาซูมาจะมีพื้นที่แบ่งกันเป็น สี่ พื้นที่ แต่ละโซนก็จะมีธีมหรือฤดูเป็นของตัวเอง เรามาพูดถึงคิโมโนหรือ monster ในเกมนี้กันดีกว่า ก็จะเป็นเหมือนพวกสัตว์ป่า ที่จะมีพลัง Elemental หรือแร่ธาตุตามพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่เลยนะฮะ การต่อสู้กับพวกเขาก็จะเหมือนกับ Monster Hunter เลย ก็คือจะไม่มีหลอดเลือดให้ดู ผู้เล่นก็เลยจะต้องตีเขาไปเรื่อยๆ แล้วแทนที่จะดูข้อมูลจากหลอดเลือด ก็จะดูอาการของพวกเขาแทน ว่าท่าทางของ monster ดูเจ็บตัวหรืออ่อนแอลงไหมในการต่อสู้หรือการเดิน หรือชิ้นส่วนของ monster ก็จะขาดได้อย่างเช่นหาง แล้วพอผู้เล่นชนะ monster ตัวละครก็จะทำท่าเป็นฉากเท่ๆให้ดูกันด้วย ในเกมนี้จะมีหลายอาวุธให้คุณได้เลือกใช้กัน ตัวอย่างอย่างเช่นคาตาน่า ดาบยาว และธนู ก็จะมีอาวุธอีกเยอะเลยที่เราจะเห็นในเกม แต่ว่าตอนนี้ในตัวอย่างยังไม่ออกมา แล้วถ้าใครสงสัยว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ที่จะสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม แน่นอนนะครับ เหมือนกับ Monster Hunter เลย พาเพื่อนไปช่วยกันล่า monster ได้ แต่ว่าในเกมนี้หนึ่งกลุ่มจะมีได้ สาม คน ไม่ใช่กลุ่มละสี่ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าอันนี้ผมว่าก็เข้าใจได้นะฮะ เพราะว่าจะมีสิ่งก่อสร้างหรือคาราคุริเต็ม map ไปหมดถ้ามี สี่ คน แล้วนอกจาก action การต่อสู้ระหว่างการล่า การเตรียมตัวการต่อสู้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเกมนี้คุณจะสามารถกินอาหารได้ด้วย ก็ต้องไปออกหาวัตถุดิบ แล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร ให้ตัวละครกินจะได้เตรียมตัวไปต่อสู้ได้ แล้วเวลาที่คุณสร้างตัวละครก็จะสามารถแต่งได้เยอะเลยนะฮะในเกมนี้ ท่านผู้ชมฮะเกมนี้จะออกวันที่ สิบเจ็ด กุมภาก็จะเหลือเวลาแค่ไม่กี่วัน จะมาออกบน Steam พี เอส ห้า Xbox Series ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ Monster Hunter ก็ต้องจับตาดูเกมนี้ไว้เลยนะฮะ แล้วในอีกไม่กี่วันผมก็อาจจะทำวิดีโอเกี่ยวกับข้อมูลแบบเจาะจงของเกมนี้เป็นแบบสรุป ถ้าไม่อยากพลาดกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับเกมนี้ก็บอกผมให้รู้กันได้เลยในคอมเมนต์ งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนในวันนี้เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย